ไม่ลอยเอาหายไปใส่เมื่อกี้กับแป้งท่ากันเนาะ
เออจะเงินข้าวลาบปึ๊บ
ทำเลย ค่ะ
อ้าวแล้วมาปู่ตาปู่คือปะครับกินข้าวแซ่บแซ่บมาเฮ็ดแซ่บ
ปูสันปูสันให้ลูกละบอ
มาเฮ็ดแซ่บ
ทันแล้ว
มีกะทิ
เออ
ลาบเป็ด ต้มปลาเนื้ออ่อน
จากอีหยังแล้วพอกินร่วมเลย
บ่ค่ะ
พอกินร่วมมั้ย เพราะว่าเนี่ยกินมันหลายอย่างเนาะลูกเนาะ
เจ้าค่ะ จ้า
ไม่หอข้าวต้มพุ่นนะ
แต่ยิ้มก็ได้กินร่วมเดะปู่
กระต้มพัดปู
เออข้าวต้มกับมือทำไมมามือแต่ข้าวต้มผัดว่ามือข้าวต้มโคน
กินทุกอย่างอยู่บ่ยิ้ม
ทุก
เนาะ
จ้าข้าวต้ม
อย่าง
กระต้มโขด
ผัดกับ
เพิ่นตักแต่ให้ตัก
แต่แนวแซ่บๆเนาะ
ข้าวต้มมันก็ขนม
แต่เห็นครับ
ขนมเทียน
หมก
ขนมเทียน
จ้าขนม
ปูว่าบ่มีกระต้มโคนกระต้มโคนคือ
ค่ะ
ข้าวต้มโคนเฮ็ดเป็นบ่
ข้าวต้มมัด
เป็นปูเป็นกระต้มโคนจ้า
เฮ็ดเป็นหรือว่าเออ สมัยเก่าเฮ็ดข้าวต้มโคนเออแล้วก็มาขูดใช้บักพร้าว
ค่ะกระต้มโคน จ้าจ้า
แล้วก็ใช้น้ำตาล
จ้า
เป็นของหวานเด้อ
จ้าเที่ยวหน้า
เป็นขนมงอก
เออสมัยเก่าเป็นของหวานเด้อเฮ็ดจังซั่นเออ
จ้าปู
จ้า
เริ่มจากดำให้ดำหน้ามาเออ
จ้า
โอ้แซ่บอยู่
คือว่ามีของหวานบอกของหวานข้าวต้ม
เจ้าค่ะ
งานเด้อเฮ็ดกิน
เที่ยวหน้าบ่เฮ็ดข้าวต้ม
บักกล้วยก็คือ สมัยเก่าคือเราให้ฟัง พาคือเปียงถึงเด้อ
จ้า
แม่นจ้ะปู่
บ่คือสมัยนี้เลยเขาว่าประหยัดกล้วยเนาะ
เจ้า
จ้ากล้วยหลาย
สมัยเก่าประหยัดกล้วยใช้ข้าวอย่างน้อยๆ
จ้า
เออเด็กน้อยก็หากินแตะกล้วยมั่งแล้ว
จ้าปู
เขาบ่กินเด้อเด็กน้อยก็ได้
จ้า
เจ้าค่ะ
เออข้าวต้มโคนเพราะคนขี้ข้านเฮ็ดเอาท่อคาแข็ง บ่ต้องต้มให้มันยากดอกคาแข็งว่าซั่นกินสามคนก็บ่เหมือน
จ้า
มาเฮ็ดไงผลไงคือสมัยนี้มาดูเฮ็ดกันน้อยๆไปตาหักเนาะ
จ้า
อีหยังไปตาหักเมื่อขั้นของหน่อยนะ หักแน่เนาะ
ปู
ของหน่อย
เด็กเล็กเด็กน้อยคือกันเด้อ อายุ17 18 17 18มันก็น่ารัก แต่ว่า15น่ารักกว่าเด้ เนาะ มืออื่นบาถือมามันบอกกล่องง่าว่ะ
จ้าปู่
อายุ15นะพ่อรับอายุ15 นะจะบอกให้นะ
โอ้
แต่นั่งดู95นั่งดู
โอเค
เขี้ยวหมากจะมาติ
โอ้
นั่งอยู่ข้างขา มันจะเป็นลมเนาะ เพราะฉะนั้นพ่อจะคัดเอา พรุ่งนี้พ่อจะคัดเช้าเช้าช่วยๆมาเต้นให้ดู เอาตั้งแต่15 15 15เข้าใจว่าลูก
จ้า
เอาตั้งแต่ 15 ปีนะลูกนะ
เขียนชื่อเฮาให้แม่เขียนชื่อ เกสร
ลูกร้านเท่านะอย่าหน่อยใจแล้วลูกเด้อ นั่งเบิ่งความสวยซะก่อนพอบ่ได้ถือดอก
เอเสือเกสร
เท่าแล้วก็ยอมรับเด้อลูกเด้อ ยอมรับว่าเจ้าของเฒ่าช้า
น้องเอาต้นเงินถวาย 4,000 บาทจ้า
นั่งเบิ่งช้าเราลูกเนาะ เมื่อยก็นั่งเช่าพักเมื่อยนั่งเบิ่งภูเขาโจกโจกงามๆผ่อนจักน้อยเข้าใจบ่
อืม
ถึงเวลาพ่อก็คือให้เต้นให้โดดให้ดิ้นดอกเท่าๆนั่นนะ แต่ว่าอดสาสะก่อนวันนี้สิผาสะก่อน
งวดนี้บ่ปู่
แต่งวดนี้แหละยืมบ่ได้เว้างวดหน้าเด้อ
มื้ออื่นนี่ แม่
แม่นบ่ลูกแม่นบ่
ปู่เจ้าค่ะ
เอามาลูกมา
ลูกมีต้นเงินถวาย4,000 บาท
อีนางราคำถอนบ่
นางล่าคำสอนจ้ะ
เอามาลูกมานำปัจจุปัจจัยมารวมถวายฉากแม่นบ่ลูกโอ้
เจ้าค่ะปู่
ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีมัน
สร้างกำแพงค่ะ
มีโชคมีหมาน
สร้างศาลาด้วย
ให้ฉางสาราคุดน้ำบอกอสาราฉางประตูโค้งฉางหัวออกบัด
จ้า
กำแพงบัดเนาะลูกเนาะ
เจ้าค่ะ
ให้เจริญเจริญ
จ้า ลูกกระสางตะพญานาคมานั่นแหละ
ให้เจริญเจริญไปเรื่อยๆแล้วลูกเด้อห่างมือดีได้
สาธุสาธุเจ้าค่ะ
เจริญพ่อรับให้แล้วนะลูกนะ
ลูกจะได้มาหาปู่บ่อยๆ
อาหารการกินก็มีเพียบ มีราบเป็ดและก็อีหยังก็คือมีกะทิ
ลงคลิปบ่ถูกเลย
จ้า
อือ
มีกะทิใช้ปีทอง
ลงคลิปบ่ถูกต้องเสียสี่
มีข้าวต้มมัด
สี่เสียเดียวกัน
ข้าวต้มกับมือ
ผัด ขนมเทียน
มีหลายอย่างเนาะเนาะ
ต้มปลา เนื้ออ่อน
โอ้อร่อยมาก จักน้อยผ่านเที่ยวทางวัดผู้ที่มาหาพอ บ่ว่าถือว่าถืออย่างเลย
ตื่นขึ้นมากับเบิ่งแตะคลิป
มากคือเก่าใจมันสั่งมาแม่นบ่ลูก
ตื่นขึ้นมากับเบิ่งแตะคลิปปู่นั่นแหละคิดฮอดปู่
ใจมันสั่งมาไม่มาไม่ได้
เพราะว่าปู่สอนธรรมะ ลูกก็ฟัง
ดีมากลูกดีมากเนาะ เป็นคติธรรมช้อนใจให้ลูกให้ร้าน
พอได้นั่งหัวเราะปู่นั่นแหละ
ได้เฮ็ดได้สั่งผู้ใดมีความสุขได้ยิ้มได้หัวก็ถือว่าเป็นบุญเนาะลูกเนาะ
พอได้เบิ่งได้คลายเครียด เปิดดวง
เจ้าค่ะ
ได้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นให้เป็นทานให้ลูกหลานยิ้มออกมาได้เนาะลูกเนาะสำหรับคนเป็นหนึ่งเป็นชิ้นก็ยิ้มออกมาได้สำหรับผู้ใดที่ขาดโตร่มโตตาย
ปู่เปิดดวงให้อีกคน ต่อยอด 200 บาท แม่
เนาะ
เจ้าค่ะ
มันเป็นจังซั่น
เจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรมาหาพ่อพ่อก็ให้โชคเหมือนเดิม
ลู กว่าให้ ลูกนั้นล้านแตกลูกจะเอาทองถวายพ่อบาทหนึ่ง
บ้า นานมาจากมือแล้วเว้ยอีนางกองกอย
ก็แตก 2 บาท ก็แตก2 ล้านก็2 บาท
บ้า เอาก็คือข้อพอถือว่าหักบ่เนาะ
บ่หักดอกพ่อ
ถือว่าได้เอาไม้คำใบบ่เนาะ เอามาคือหนักเลยบ่
<chuckles>
ลูกสิมาขอบนบานไว้
เริ่มหาไม้กระเท้ามาคำข้อพอไหวแล้ว
ครับ เอาไม้คันเท้าติปู่
เอาไม้กระเท้าคือเก่า
เอา
ให้ลูกได้อีนี้ได้ปู่
เอาเตรียมไว้เตรียมไว้มาค้ำคอ
ได้บ่ยังถือว่าได้
ให้ล้านแตกไหมปู่
นะปู่เนาะ
ขั้นร้านแตกมันต้องใช้รักสามนะ
หลักสาม
จ้ะ
ขั้นใช้รักสองบ่ถึงร้าน
ปู หา
จ้ะ
เนาะ
จ้ะ
เอาอยากได้รักสามก็เอาไปตัวมาถึงหนักเนาะ ขั้นสัญญากับพอ
เจ้าค่ะ จ้ะสัญญาจ้ะ
มาจังว่าไก่เดินทางมาจังว่าไก่เนาะลูกเนาะชัวถึงหอด
ใช่
ก็เก้า
ว่ามัน
ไม่รู้
นั่นล่ะ
ไก่ไก่หรือพอ
เรื่องเลย
300
300 กิโล
เติมน้ำมัน900 900เท่าไหร่เดี๋ยวพอผมกับ
เอาคิวๆเด้อปู่เพิ่นมาไกล
900เท่าไหร่นะ
มาไกลเนาะ
โอ้เดินทางมาไก่
ไกลครับมุกดาหารนี่สุดเขตประเทศเราพู้นนะครับ
เกือบ 400 พุ่น400กว่าโล
เติมน้ำมันมา978 บาท
900
978ป้าดคือไก่หรือเพิ่ม
คักๆได้ปูเลย
เติมน้ำมันมาคือว่า คือเติมพวกเติมเกิน978ไหม
978ติปู่
978 บาท
ค่าเติม978หรือพ่อไปกลับได้ว่าไปกลับได้ถือไหม
ไปกลับได้เสย
กลับได้เสย
978ไปกลับได้ถือลูกเอ้ยมันบ่เป็นธรรมดานะ
ขี่ฮอดแต่วันที่16พู้นบ่ปู่
คือได้มาตลอด
ครับผม
คือได้ตลอดแล้วจำไว้
ครับ
ขี่ไปเรื่อยๆ
ค่าเติมน้ำมัน978ตลอดทางเลยได้ตลอดทางนะลูกเด้อ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ได้ตลอดไม่มีปัญหา978ไม่มีปัญหา เนาะ
เจ้าค่ะ
ผู้ใดคือขาดฝันเนาะว่าน้ำมันมันคือขึ้นป่านนั้นเนาะ ป้าขึ้นกับขึ้นพวกขึ้นตั้งว่า978วัน แต่ยังดีนะลูกที่ไปกลับได้เนาะ
เจ้าค่ะ
ถามว่าอีร่างหราเขาสอนถึงกลับมาหาพ่อกลับฉันก็ว่ากลับจังเลยฉันยากกับพ่อเนี่ย
ตั้งชื่อให้คำสอนเด้อ
นางคำสอน
นางคำสอนเด้อ
เออ
เกสรม่วงๆนะปู่เนาะ
จังได้ มันบ่สมคือคำสอน เนาะ
เจ้าค่ะ
คนชื่อคำสอนมันดีนะ
เจ้าค่ะ
เป็นคำสั่งสอนนะ
เจ้าค่ะ
เนาะมันดีมากเลย
ครับผม
ไอ้นางคำสอน
นางคำสอน
ไปมาได้สะดวกเติมน้ำมัน978จำไว้แล้วลูกเด้อเพราะว่าขั้นเติม978นี่พ่อกลับขึ้นมาหาอีกพอได้ถือนะได้ฮอดต้นมะขามมาถวายพ่อคน
เจ้าค่ะ สา ธุเจ้าค่ะ
สาธุ
เอาต้นใหญ่ๆเลยนะปู่เนาะ
พวก 978อี
ได้ทั้งทอง
นั่งกองก่อน
นำ
เท่ากับ 3
จ้า
บ่เคยได้ยินมันบ่
บาท
บ่เคยได้ยินครับ
ได้ยินเขาเด้อยิ้มบาท
ครับได้ยินฮอดแต่ได้ยินนี่ล่ะปู่
เป็นงั้นพอจังบอกว่า978เพราะว่าอาหารการกินมันหลาย
สมบูรณ์แม่นบ่ปู่
อาหารสมบูรณ์พูนพ้นแล้วก็ได้บุญได้กุศลพอ เฮ็ดมาให้คนดูคนกินเนาะลูกเนาะ
ครับ
พ่อก็เลยให้รางวัลคือดอก978
รางวัลติปู่
ให้รางวัลอีร่างหลา
ครับ
สมกับอยากมาหาพ่อสมมาเลยมกเลยใจอยากมามวนหลายว่าฉันมาหาอีพ่อมีความถูกใจ มีความสุขทางใจนะลูกเนาะ
ได้
ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาหาพ่อมากราบคารวะถึงสถานที่เนาะ
เจ้าค่ะ
การที่ได้โชครับกันนั่นแหละมึงต้องไปคือตั้งหลายบ้านรับกันสามคน
เจ้า จ้า
อีนั่งนั่นก็ได้อีนั่งนี่ก็ได้
อีนางโซเฟอร์นี่บ่ได้จักเทื่อ
อีนั่งโชเฟอร์มิจะขับรถบ่เบิ่งหนัง ขับแต่รถเอาก็คือ ในเมื่อขับแต่รถเนาะลูกเนาะ
จ้ะ
บ่มีเวลาได้กินน้ำหมูเด้
จ้ะ
ขับรถมันยากคือหนังได้เห็นใจโชเฟอร์แล้วเด้อ
แม่นเจ้าค่ะ
จ้ะ
ชั่วถือได้กินคือกินหนังกับเรือบางทางมันบ่
จ้า
เอาก็คือแวะแล้วเด้อ ฮอดปั๊มมาแวะแล้ว แวะไปซื้ออาหารการกินแล้วเด้อ
เจ้าค่ะ
แวะไปซื้อให้โชเฟอร์เขาดูนะ
เจ้าค่ะ
ซื้อกาแฟ
โดบได้แหมมือนี่โดบได้แหม มือนี่หูจักว่าไม่ตรงใจ
บัว
แวะดู
นี่จ้ะอาหารโซเฟอร์
อาหารโชเฟอร์ว่ะเดี๋ยวเบิ่งกันโอ้อันนี้ให้โชเฟอร์ว่ะ
จ้า
โอเคได้เลยเดี๋ยวพอเปลี่ยนใหม่ ไม่มึงเดี๋ยว
โอ้โซเฟอร์หมานบ่อยวัน
เอากระเป๋ามาดูสิ
กระเป๋าปูหรือกระเป๋าลูก
เอากระเป๋าอีกแล้วก็ก่อน มันมีเยอะไง
จ้าปู
พ่อจะเลือกเอา ใบนี้เปลี่ยนไม่เอาไม่เอาใบนี้เปลี่ยนไม่เอาไม่เอา
เออเปลี่ยนก็ลงหุ่นปู่
ไม่สนใจของใครก็ช่าง
ติ
1
ตัวนี้
2 3 4 5 6 7 8 9 10
927
ถ่ายรูป
1
ใบแหลกมันบ่
1
จ้า
1 นี่ใบนี้ เอาใบนี้ให้อีนั่งโชเฟอร์หามา
จ้า
ให้ไปซื้อ M150
เขามารับเอาเนาะ
M150 ดูสิดูสิ
บ่แม่นโซเฟอร์
M150
เอาคันถวายปู
อีนางโชเฟอร์ ให้แวะคือ150แล้วลูกเรา
จ้า
เข้าใจว่าพ่อบอก
จ้า
อันนี้อีนางโชเฟอร์ว่ะ
แม่นค่ะ
อ้าวมาขับมาเลยเอา หายมือขกมือหลับมือขกมือหมางแล้วลูกเด้อสุขภาพแข็งแรงให้เงินไหลนองให้ทองไหลมา ถามมาถึงได้ถูกได้น้ำพอ
จ้ะ
เนี่ยพ่อคือให้ตื้อไป
จ้ะ
เราจากว่า
จ้ะ
เอาใส่ไป
งวดก่อนพ่อกะหายขึ้นมา
จ้ะ
ออกเมื่อกี้นี้
งวดก่อนพ่อกะหายงวดนี้พ่อกะหาย150เบ้อเอ็ม150เบ้อบอกเสียอีก
ครับ
M150
ให้ร่างโชเฟอร์
ต้องว่าออกไปเลย
ไปแวะเติม
ออกเมื่อกี้นี้
อืม
เด้อไปแวะเติม150แหม
จ้ะ
แล้วลูกเด้อ
จ้ะ
จะได้โชคอยู่นะลูกนะเคาะคือไม่หายว่ามึงพัดพายออกไปเมื่อไหร่
ใครยังอิ๋วเลย
หือ
ถึงได้โชคก็เยี่ยมยักงงยักงงเยี่ยม
ครับ
แวะไปเติม หูจักว่าไปเติมนังเอ็ม150ไปยังวะ
M150 บ่ปู่
ต่อยอดน้ำปู
ผมจักว่า150มาเขียนลงไป
เติมประเทศลาวประเทศไทยปู่
รู้จักอยู่ปู่
โอ้ก็เติมประเทศเท่านี่ละที่จะเติมน้ำไก่ก็ดอกก็เดือ ประเทศเท่ารุ่งนี่ละ
มันลาวมีประเทศลาวด้วยแปล
ประเทศลาวกับมือว่ามือแรก
มีนะคะ
แล้วแต่สิเติมมา แน่เนาะ
แต่สิเติม
ได้คือเก่าได้คือเก่าประเทศได้ก็ไปได้
เอาหัวให้แม่ปู
เป้าหางมันมีโชคมีลาภมีโชคมีหมาเนาะลูกเนาะหางมืออยู่ได้แล้วลูกเด้อเดินทางปลอดภัยไปให้หึ่งให้รวยซะเด้อลูกเด้อ เอาโชคโชคหมานหมานรำรำรวยไม่เป็นไร พ่อให้ไปแล้วนะ
อ้าวอีหนู
เออ
ไปนี่ปูออก
เอาออกไว้อันนั้นมันบ่แม่นอันนี้มันจะแม่นเอาให้มือโชคมือลาภมือโชคมือหมานแล้วลูกเด้อสุขภาพแข็งแรง ไม่ไปนะถือว่าด้วยไม่ถือว่าไปหนาลูก จะได้ดูหนังวัดมาเอาเงินร่างมันมา
เอาล้านปู
เอาเงินร่างเอาพ่อ
3 บาท
พ่อที่ได้เอาถอยแล้วโอเคกันมั้ย
จ้ะโอเค
ตกลงนะลูกนะ
สัญญากันละปู
โอเคได้เลยได้เลยได้เลยแล้วพ่อจัดให้เนาะ
สัญญา เจ้าค่ะ
จำได้ว่า978
แต่อยู่ค่ะ
978
อายุไอ้ตรงวันน่ะเด้ บอกตายก่อน90
จำได้เนาะ
เจ้าค่ะ
จำได้อย่าลืมบ่แม่นเมื่อหอบ้านลืมนะ เมื่อหอว่าคือลืมนะ
เมื่อไหร่ก็ไปซื้อลอตเตอรี่
ว่าจังไหนคือกูลืมแล้วเด้อคือภายว่าเลย
บ่
ลืมแล้วก็แล้ว
หลายคนหลายอยู่นำกันบ่ลืมแล้วหวดนี่
หาปูก่อน
ลูกก็ได้อยู่
ลืมแล้วก็จำบ่ได้แม่นบ่ลูก
หน่อย
เอ้ยลูกหลานเด้อ
เออมาลูกเขามา
น้องแม่นะคำสอนนางดา
เอออันนี้นางดาบ่
นาง
มาลูกมาโอ้
ดา ต่อยอดทำบุญกับปู
เออมาต่อยอดให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานแล้วลูกแล้วสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาขอให้เจริญเจริญอายุวันนะสุขภาระงวดนี้จะลืม970อ้าวบอกว่า
บอกว่า
พ่อคือลำเอียงครับ970พ่อบอกผู้นั้นคือว่า978มันก็แล้วแต่ดวงไผมันเนาะเนาะแข่งกันบ่มีได้เลย
แม่น
ถามว่ามีโชคมีลาภบ่เขาถึงเรื่องหายบ่มีถามหาโชคลาภจะได้เลยนะลูกนะ
ลูกแต่ว่า
เอาจังคือเอาจังคือ
พ่อเด้
เออเอาจังคือไปตรวจปั๊มน้ำมันว่าจังคือเด้อ
อ
กูลงไปชื่อ970กันเด้อบอกเขาเด้อ
970
แล้วแต่ผู้ใดสิชื่อ978เอามารับกันคือบ่ได้คืออันนี้พอบอก
มานำกันคือได้คนละตัวแล้วบัดนี้เนาะ
ที่พ่อบอกกู970มา ผู้ใดบอกชื่อ978ก็แล้วแต่ว่าถามมาจังคือเด้อ นานใดว่าคือกันเด้อ เสียเงินมาเป็นจะทำให้อยู่กับหลวงเลย
ครับผม
ขนาดมาน้ำกันยังบ่ได้เงินคือกันอยู่
เอาคักเลยปู3 บาท
ผู้นึงได้978ผู้นึงได้970
บาท
ทอง3 บาทเด้อปู
เออโอ้ยอยากได้3 บาทผู้แล้วบาท
ว้าได้ยินเสียเด้
ไม่คือได้หลายแค่บาท
ของนางดา3 บาทนะปูเด้อ
พวกอีนางด่าได้ 3 บาท
ดาก็ 3 บาทวันนี้เอ้ามาพร้อมกันเด้อเฮา
3 บาทจ้ะ
บ่ได้ทอกันเนาะเพิ่ง1
มาพร้อมกัน
บาทนึงเนาะ
ครับ เกใส่กับ
คักเลย
เอื้อยกับน้องเกใส่กันแล้วปู่บัดนี้
เป็นสร้อยคอนะพ่อเนาะ
เอาไปใช้คอเลย
เกี่ยวกันเนาะ
สร้อยคอนะปูเนาะ
เดี๋ยวพ่อจะให้เฮงให้รวยนะลูกนะ970 970อย่าลืมเพราะว่าเป็นสีมงคล
ให้เอ้ยก็
เกี่ยวกับของเจ้าของดวงไขมันเนาะ แต่ว่าเขาบ่ห่างเลยชื่อน้ำกันได้เนาะ เจ้ามือเขาว่าชื่อน้ำกันได้เด้อ 978กับ 97
แสดงว่าเอาร่วมกันได้ครับเอาร่วมกันได้เป็น5บาทพอดี
ใกล้ๆกันนะปูเนาะพอดี 5 บาท
เนาะ
เออ
ได้น้ำกันเนาะลูกเนาะ มันมีหลายรางวัลไงเดี๋ยว
ล้านแตก ล้านแตกทอง3 บาทใส่ขนม
มันมีหลายรางวัลเด้อลูกเด้อเขาว่าขายดอกรางวัลเดียวได้ใจน้อยได้น้อยใจ
สาธุ มีหลายรางวัลนะปูเนาะ
มีหลายรางวัล
เอาเขาขอปูตัวเดียวปูก็ให้เก้าตัวเดียวนี่
นั่นแหละนั่นแหละพิจารณาดูนะลูกนะคือพิจารณาดู ถามว่าที่พ่อพูดมามีรางวัลเนาะ มีรางวัลนะลูกนะได้น้ำกันนั่นแหละใจเย็นๆได้เงินน้ำกันแล้วลูกเด้อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้น้ำกันเบิดทุกคน
สมได้มาหาพ่อได้คือได้สั่งไปน้ำกันเนาะลูกเนาะ ยืมได้เงินก็เอาน้ำข้นก็ได้เด้อเพราะว่าหาม
ครับผม
แต่ถือว่าบอกแล้วเพิ่มมาบอกยืมเมื่อ
ครับ
ยืมก็เขียนก็เมื่อยว่าค่ะ
แล้วแต่ปู่จะโปรดภาย
ถ้าให้พ่อบอกก็บอกก็หนึ่งเลยยืม
แล้วแต่ปู่จะโปรดภายดอก
บ่แม่นบ่บอกแล้วพ่อก็บอกคือหนึ่งเลยยืม
ครับผม ครับผม
970กับ978เนาะ
ครับ
แปด
พ่อฮัก979พ่อคือบ่เบาจงให้มันออก
<chuckles>
คักแน่เนาะ
หือ
บ่เบาให้มันออกเนาะ
97จงไว้มันออกติปู่
โอ้ยยืมยืมไปยืมหนังบ่เนาะ970ก็บอก978ก็บอก5979จงไปให้มันออกบอกพ่อผัดว่าด้วยเนาะ
โอ้
คือว่าคนสงสัยเนาะ อ๋อ978ก็มี979ด้วย
<laughs>
ยังให้เว่าคักหลายเขา ที่พิจารณาเบิ่งได้เขา ก็เลขตัวเดียวกันยืม
ครับ
คือให้หมุนคักป่านนั้นคือ เนาะ
หลายบ่
พิจารณา
พิจารณา
พิจารณาช่วงได้ไหมยืม 978 970 5979จงว่าให้มันออกบ่เนาะถามพอบาจังคืออีกเนาะมันก็อยู่น้ำกันบ่เห็นบ่บ่เห็นบ่
ครับ อืม
เพราะจะคิดได้
ครับผมอยู่นำกันล่ะปู่ พรุ่งนี้จะกลับบ้านต้องพักผ่อน <chuckles>
แซ่บคือเก่า น้ำบักเผาห่อนกับแซ่บคือเก่า แต่เก่าเป็นน้ำบักเผาเลย
อ้าว
ลงไปพาเอาอยู่แซ่มัน
ปู่
เดี๋ยวนี้น้ำบักเผาตากแดดก็ไม่ ฆ่าเชื้อโรคว่าค่ะ
ฆ่าเชื้อโรค
เมื่อห้องน้ำบักเผาตากแดด ทางแน่เนาะ
<laughs>
ปูหูเบิด
อีนั่งหนักมาว่าพอกินห่อนๆนี่แหละพอจากแช่ใหม่ๆแช่ได้หรอ
กิน กิน ซันน้ำมะพร้าวร้อนติปู่
มือนี่แหละกินน้ำมะพร้าวห่อน เขาตากแดดไว้เขาว่าขาเชื้อโรค19ว่าค่ะ
<laughs> นะ ฆ่าเชื้อโรค19
โควิด
ขาโควิด19น่ะเชื้อโรค19
700-800
ขาจังนั้นมันก็บ่ตายหรอก19มันยังคือเก่านั่นล่ะ
ยังคือเก่าเนาะปู่เนาะ
เพื่อไปขาให้มันหนักมันค่า ขนาดเอาบักเผาตากแดดโควิด19ก็ยังบ่ละเว้นเนาะ มันเป็นจังซั่นเนาะบักเสียเอง เป็นไปทั่วถือว่าเอง
เสียเอกค่าโทรศัพท์ปู่
ค่าอยู่ห่างหลังบ่ได้ยินหยังดอกฮัลโหลครับ เลขออกตัวไรว่าบักเสียเองอีพอบอกตัวไรแฮ่ๆว่าได้เงินบ่รู้เรื่องว่าซั่น
จ้า
มันเป็นจังซั่นนะ ไม่เป็นไรหมดแล้วนะลูกเนาะ จะอวยพรให้ลูกให้ร้านเดินทางปลอดภัยนะลูกเด้อ
ค่ะ
ให้เจริญเจริญทุกผู้ทุกคนคือได้เฮ็ดได้สร้างร่วมบุญกันมาเด้อลูกเด้อผู้มาแต่ไก่แต่ไก่พ่อกระเติมน้ำมันให้คือเก่า เติมน้ำมันหูจักว่าเติมเท่าไหร่อยู่
บ่รู้จักครับ
งวดนี้เติมน้ำมันให้19 บาท
19เนาะปู่เนาะ
19 บาทคือเก่าแล้วลูกเด้อ
ครับ
เติม19เหมือนเดิมแต่บอกเลขว่าคือกัน
เออ
ครับ
แต่ว่าเติมน้ำมัน19คือเก่า
เออ
เติม
เนาะ
บอกเลขบ่คือกันแต่ว่าเติมน้ำมันให้ครับผม
บอกว่าคือกันบอก 970กับ978แต่ว่าเติมน้ำมัน19คือเก่า
ครับผม
เนาะไม่ปัญหาว่าเรื่อง
บ่มีครับ
ว่าไม่ปัญหาก็เขียนลงไป
ครับเขียนแล้วปู่เตรียมตัวไง
มีแค่นี้นะลูกเนาะ
ครับ
หาจะเริ่มจะเริ่มนะลูกเด้อเต็มหน้ากระดาษไปลูก
สาธุสาธุ
เตรียมแล้วปู่
เต็มแล้วบอกลูกมืออื่นพ่อสิบอกไม่ลูกเอาใจเย็
ครับ ครับสาธุสาธุปู่
นๆเจริญลูกเจริญ
สาธุ สาธุ
เต็มแล้วบ่
รอบเที่ยงรอบบ่ายหรือว่ารอบตอนแลงๆเนาะครับเนาะค่ะคุณแม่เพิ่นมาจากจังหวัดมุกดาหารครับเพิ่นก็ได้ทำกับข้าวกับน้ำหรือว่าเป็นหมี่กะทิ หรือว่าเป็นลาบเป็ดหรือว่าเป็นต้มปลาหนังหรือว่าเป็นข้าวต้มเนาะครับเนาะครับได้นำมาถวายปู่ปู่ถูกใจหลายแต่ว่าได้ตัวเลขบ่คือหมู่เด้อครับเด้อตัวเลขของคุณแม่ได้ปู่เติมน้ำมันให้978บาทครับเติมให้คุณแม่เพิ่น978บาทเด้อครับเด้อครับ ส่วนอันนี้ก็คือ15คือเก่าล่ะครับปู่เพิ่นว่า97 979อ่ะ979เขียนไปยิ้มว่าซั่นว่า ครับเติมน้ำมันให้แต่ว่าเติมน้ำมันให้ก็90บาท เติมน้ำมันให้ก็19บาทคือเก่าล่ะครับ ปู่ก็เติมน้ำมันให้19บาทคือเก่าเด้อขอให้ FC ทุกๆท่านเนาะครับเนาะได้เบิ่งตัวได้ชมตัวเลขของปู่แล้วครับก็ให้โชคๆมั่นๆลำๆรวยๆนะครับเด้อคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ให้ขอสมมาตรปรารถนาครับ